สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์คุณแม่นะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หิวน้ำค่ะหิวน้ำ กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆนี่ค่ะ คุณตาเตรียมหญ้าไว้ให้ลูกชายเราเยอะมากเลย มีสิตามานอนรอแล้ว หญ้าสวยมากเลย เอาไว้ให้ลูกชายเราคนเดียวนะคะ คุณแม่ก็ต่างหาก แม่กับลูกแย่งกันอันนี้ละกินนะไม่รู้อิ่มไม่อิ่มนะคุณแม่ เล่น หิวน้ำหิวน้ำ เมื่อเช้าก็ไม่ค่อยกินน้ำ แล้วก็ตอนบ่ายก็ไม่ค่อยแตะเท่าไหร่เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็น ฮะ ล่นล่ะ เห็นย่าจะเข้าบ้านอย่างเดียวเลยค่ะ จะเดินหน้าอย่างเดียวเลยเห็นย่าเนี่ย อย่าดึงนั่นนั่นนั่นพองพองไปแล้วไปแล้วไอ้ทิศ โอ้ยเนาะ ไก่สายย่างบ่ได้เลยได อีหลาอาบอยู่บ่ อาบให้อีหลาอยู่บ่ หมดแล้วหมดแล้ว ฝั่งนู้นแม่นางตัดไว้ให้แม่เรา เป็นหนัง หลงยังหลงเอาไปนั่มบ่ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ คุณแม่ก็ได้กินนะคะไม่ใช่ได้กินแต่ลูก ถ้าเกิดว่าเอาไปนานๆแย่งกันละถ้าเกิดว่าเอาไปไว้ฝั่งคุณแม่เยอะ มัน ลูกก็จะไม่ค่อยได้กิน ก็ต้องเอามาไว้ฝั่งลูกเยอะๆเวลานั้นคุณแม่เรายังไงยื้อถึงอยู่แล้วค่ะ คุณตาก็เลยมาไว้ฝั่งนี้ ดูค่ะเวลาอาบน้ำอาบท่าแล้วแหม ตัวดำเมี่ยมดูดีขึ้นมาเชียว อันนั้นก็คือผู้สังเกตการณ์นะคะ นี่ท่าท่าครับอ่ะเริ่มนะครับเอาเลย นี่ไหนนี่ไหน อือหืออือหือ อาบน้ำเสร็จแล้วไม่ตีเสาก็ไม่ใช่เขาแล้วค่ะ อ่าถึงเวลาแล้วค่ะสิบแปดนาฬิกา <laughs> เสียงระฆังดังแล้วค่ะ พร้อมที่จะ เคารพธงชาติ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยพอแล้ว ถามว่าหางเลื่อนไหมไม่เลื่อนนะคะอย่างที่แม่นางให้ดูเมื่อเช้าเนาะ เมื่อเช้านี้เอ่อ ก่อนที่จะออกไปทำงานในหางปกตินะคะ หางน้องปกตินะไม่เลื่อนไม่อะไรนะไม่มีแผลนะ เห็นตีแบบนี้ก็ ไม่มีแผลนะคะ นี่จ้า ถ้ากิน นี่โอ้โหเสานั้นมาแล้วก็จะมาเสานี้ไม่ถึงถึงไหมอ่ะถึงนิดนึงอ่ะนิดนึงก็เอาโอ้ยเนาะ อ่ะเริ่มแล้วค่ะ อือ เหมือนเสานี้จะดังไม่เพราะ อือหือ อืมแม่แล้ว ตีเอาเนี่ย พวกเศษดินเสร็จแล้ว มันไหม อร่อยอร่อยดูดูดูทำดูทำ ประมาณว่าอ่าเขาเรียกอะไรอะ อาหารตีไม่สะใจกะว่าจะชนอีกทีหนึ่ง ดูดูดูถูแม่ละ แม่เราเป็นทุกอย่างค่ะ ฝากด้วยนะคะ โครงการทำคอกให้ลูกชายแล้วเนาะทำคอกให้น้องบุญหลายจ่อยเราเนาะกันน้องบุญหลายจ่อยเราหนีเที่ยวนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยกันนะคะ โครงการเราก็ไปอ่ะ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ ก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจมากค่ะ ที่พ่อพ่อแม่ทุกคนรักและเอ็นดูลูกชายเรานะคะ นี่ค่ะ นี่ ดูเขา โอ้ยเนาะแม่กัดมือซะเนาะ ถูโอ้โหโอ้ ยโอ้ยโอ้ย อื้อหือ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  มันมัน มันครับมัน ก็นะอ่าทำคอกเสร็จอะค่ะ เราก็จะได้ฝังเสากัน ให้ลูกชายเราไปถู ตอนนี้ก็คือ ถูขาอีแม่ไปก่อน อร่อยครับ อร่อย ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนช่วยดันซับด้วยกันเนาะ เราจะได้ฉลองกันนะคะ ฉลองสี่หมื่นซับลูกชายเราอยากลงน้ำแล้ว พร้อมที่จะแบบว่า พร้อมที่จะลง ที่จะเห็นกินแบบนี้ก็คือ ธรรมดาเขาเรียกอะไรอะ หญ้าหญ้านี้มันจะเกิดในสวนในสวนหญ้าที่เราปลูกเนาะ เขาก็จะแบบกินไม่หมดเหมือนเอ่อเหมือนหญ้าที่เราให้กินของเขาอาหารหลักประจำของเขาอยู่แล้วอะ คิว ซี คิว ซี ตรวจความเรียบร้อยของหญ้า เนี่ยผม อร่อย อืม ความสุขของเขาล่ะค่ะ ชนขาแม่แบบ อะไรชนเล่นชนจน แม่ไม่ไหวแม่รำคาญ เหนื่อยใจกับลูกชายค่ะ ขี้ดื้อเกินค่ะ อ่ะเห็นไหม อึ๊บ ถู เสียดายผม เสียดายผมทำยังไงก็ไม่กลับมาเหมือนเดิม ไปล้วงในปากแม่ก็ทั้งที่เป็นหญ้าที่ตัวเองเดินเหยียบไปเหยียบมา ดูค่ะดู โอ้ท่าเก่าโอ้ยท่าเก่า เมื่อคืนก็ เมื่อคืนก็นี่อยู่นะแม่นางก็ก็อ่าเสียบที่ดักยุงก็ก็ได้เยอะพอสมควร ลูกชาย โอ้ สีตาพอแล้วนอนลง ถึงเวลาครับ เตรียมรอนอนเฝ้าครับ น้อย น้อยครับ มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่สีตามานอนบ่งนี้แล้ว
นี่ เล่นเริ่มอะไร เริ่มเล่นแล้ว เริ่มอะไร เริ่มจะไม่อยากจะกินสักเท่าไหร่แล้วเริ่มอยากจะเล่นละ โอ้ย โอ้โห ใกล้ถึงเวลาเริ่มเขาเลยเอาดินเอาอะไรเฉลิมตรงเฉลิมตัวละ อือหือ คุณแม่เราสุดยอดเลย ไม่ได้สนใจลูกชายอะไรมากมายค่ะช่วงนี้ กอบโกยค่ะเก็บเอาเก็บเอา นี่ เก่งเหลือเกินนะคะลูกชายเราฉลาดมากเลย เล่นอ่ะ เอางวงน้อยๆถูดินเล่น เดี๋ยวดู นี่ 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 ชอบชอบโอ้โห อ่ะนั่ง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  กินเดียดทานางเด้ กินเดือ นี่อ่ะนั่งดิ นั่งดิลูกนั่งดิ นั่งให้ดูหน่อย น้อยนั่งโซ่กิโผดู นั่งลงดู นั่งลงนั่งลงนั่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 ง นั่งได้เร็ว นั่งโซ่กิโผหน่อยหน่อยได้เร็ว โอ้โห กำลังเอาดินหวาดใส่ตัวนะคะ นี่ถึงเราจะมีเครื่องดักยุงนะคะแต่ว่า มันก็อ่า ไม่เหมือนวิธีของเขานะคะที่เขาใช้ดินชโลมตัวนะคะ หว่านดินใส่ตัวเนาะ ปล่อยเขาเล่นไปไม่นานจะอ่ะ ไม่นานก็ต้องไปหุงหาอาหารแหละยังไงก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะ ช่องพลายบุญหลายจ่อยไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ให้น้องกับคุณแม่ได้พักผ่อนนะคะกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆเนาะ ขอบคุณค่ะ